บทนำสู่ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า Royal Enfield ยังคงยืนหยัดในฐานะแบรนด์จักรยานยนต์คลาสสิกที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว และ Classic สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นในการรักษาเอกลักษณ์ทางดีไซน์แบบวินเทจ ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ด้วยรูปลักษณ์ที่ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์จากยุคสงครามโลกแต่ถูกปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการพัฒนาในหอลายจุดเพื่อเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้สนุกขึ้น นุ่มนวลขึ้นและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบัน สอง ดีไซน์และรูปลักษณ์ภายนอก สิ่งที่โดดเด่นและสะดุดตาที่สุดของ Classic สามร้อยห้าสิบ คือดีไซน์ที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณแห่งความคลาสสิกได้อย่างไม่เสื่อมคลาย ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Royal Enfield ได้เพิ่มเฉดสีใหม่และรายละเอียดที่ประณีตยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันทรงหยดน้ำซึ่งยังคงเป็นเอกลักษณ์ ฝาครอบเครื่องยนต์แบบโครเมียมหรือบังโคลนหน้าทรงโค้งที่ชวนให้นึกถึงยุคทองของรถจักรยานยนต์ นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่ตกแต่งด้วยลวดลายวินเทจ และโลโก้ Royal Enfield แบบปั๊มนูนเพิ่มความหรูหราและมีระดับ สาม เครื่องยนต์และสมรรถนะ ภายใต้ดีไซน์สุดคลาสสิกนั้น Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบสูบเดี่ยวระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับ Meteor สามร้อยห้าสิบ ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้น เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ ยี่สิบจุดสอง แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่รอบต่ำซึ่งเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ความรู้สึกขณะขับนั้นมั่นคงควบคุมง่าย และเสียงเครื่องยนต์ยังคงเอกลักษณ์ ดุดันแต่สุภาพ ตามแบบฉบับของ Royal Enfield อย่างแท้จริง สี่ เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย แม้จะมีรูปลักษณ์ย้อนยุคแต่ Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า กลับซ่อนเทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้ภายใน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก ระบบนำทางแบบ Triple Navigation ในบางรุ่น ระบบเบรก เอ บี เอส แบบ สอง ช่องทาง และระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่ปรับปรุงให้เหมาะกับถนนหลากหลายประเภทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบคลัตช์แบบ slipper clutch ก็ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ และลดอาการล้าหลังจากการขับขี่เป็นเวลานาน ห้า ความคุ้มค่าและการใช้งานจริง เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่หลงใหลในรถจักรยานยนต์ที่มีสไตล์เฉพาะตัว และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้วยราคาที่ยังคงจับต้องได้เมื่อเทียบกับสมรรถนะและภาพลักษณ์ที่ได้รับ ผู้ขับขี่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวระยะไกล อะไหล่และศูนย์บริการของ Royal Enfield เองก็มีเครือข่ายครอบคลุมมากขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้มั่นใจได้ถึงการดูแลรักษาในระยะยาว